โย่สวัสดีครับทุกคนวันนี้ผมนะครับ Arumee Tok วันนี้อยู่กับเกม The Last Standing ครับผม โดยเกมนี้นะครับเป็นเกมที่เก่ามากๆแล้วนะเกมหนึ่งก็ แต่ก่อนเกมนี้มันสามารถเล่นได้ที่ Y8 แต่เนื่องจาก Y8 เขาได้ ปิด การใช้โปรแกรมแฟลชไปแล้วเกมนี้ก็เลยแบบฟุ่มหายไปนะครับตามกาลเวลา แต่ ปัจจุบันนี้นะครับผมทางผู้พัฒนาเกมเขาก็ได้นำเกมนี้นะครับ The Last Standing นะได้นำมาจำหน่ายที่ Steam อย่างเป็นทางการแล้วนะครับ เราสามารถไปสนับสนุนผู้พัฒนาเกมได้นะครับผมในการกดซื้อเกมนี้เลยครับผม ก็สำหรับเกมนี้นะครับ ผมมั่นใจว่าใครทุกคนเนี่ยที่ดูช่องคลิปผมนะครับ ดูช่องผมคลิปผมนะครับสำหรับเกมนี้เนี่ยผมมั่นใจว่าทุกคนเนี่ยน่าจะผ่านการจับสัมผัสเกมนี้มาเยอะแล้วล่ะนะเพราะภาคหนึ่งเนี่ยภาคสองโดยเฉพาะภาคสามเนี่ยครับนี่ น่าจะผ่านกันไปเยอะแล้วผมว่า ก็ ถ้าเกิดว่าไม่เป็นการเสียเวลา ถ้าอยากรู้แล้วว่าเกมนี้มันเก่ามันแก่มันคร่ำครึแต่ว่าความสนุกมันยังมีเต็มเปี่ยมหรือเปล่า ก็ขอเชิญทุกคนนะครับ ไปรับชมพร้อมกันได้เลย Let's go โอเคครับผม นี่ก็เป็นส่วนของในเกมภาคแรกนะผมก็คือ The Last Standing ภาคที่1นะครับผมก็จะมีระบบที่ควบคุมแบบง่ายๆนะครับเป็นสิ่งเหมือนเกมสมัยก่อนก็คือ WASD เพื่อการขยับครับผม กดปุ่ม R เพื่อ reload Space Bar เป็นอาวุธปืน ESC เพื่อเป็น option แล้วก็กดคลิกซ้ายเพื่อยิงนะผม โอเคเราไม่เสียเวลาเยอะไปดีกว่า นี่คืนแรก นี่คืออาร์มี่สิงปืนไวนะเว้ย เอ้ย ไม่ใช่สิ นี่มันแจ็คสิงปืนไว ป๊อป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  เอ้ย เนี่ย โอ้โห ซอมบี้ต่อแค่2นะครับ ทุกคนดูแล้วนะครับ มันต่อแค่2เองอะครับ เราหาผู้รอดชีวิต แล้วก็ หาปืนเราต้องการคนเยอะๆนะครับผม คุณภาพไม่เป็นไร ขอจำนวนดีกว่านะ ตั้งเจอทั้ง2คนนะครับท่านผู้ชม โอ้โห สุดยอดเลย คืน2ผมว่าเราสบายแน่นอน เฮ้ย ลุงเจอรี่กับเจมสัน พี่ช่วยหน่อยนะเพื่อน ซอมบี้ใหม่เริ่มมาแล้ว เป็นซอมบี้อ้วน ซอมบี้อ้วนนี่น่ากลัวนะ ผมจะบอกได้เลย มันน่ากลัวเพราะว่า มันไม่ใช่มันตีแรงหรืออะไรหรอก มันอึด อึดมาก เนี่ย จริงโคตรยากเลย ตายอย่างยาก อึดชิบหาย นี่จัดการซอมบี้หัวฟูไปครับผม ปัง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  อ้าย นึกว่าป้อมยังแตกซะแล้วเดี๋ยว 79% ก็ถือว่าใช้ได้ เพราะว่าเราซ่อมตั้ง15ก็คืออัตราการซ่อมเนี่ยครับเพิ่มตามจำนวนคน ก็คือยิ่งคนเยอะยิ่งซ่อมไวอะไรประมาณนี้15 8 9 ซ่อมครั้งเดียวพอแล้วมั้ง หาอาวุธเพราะว่าวันนี้เจออาวุธเยอะโอกาสเจอสูงแล้วก็ผู้รอดชีวิตสัก4คน แล้วก็.7.357 ถือว่าใช้ได้ปืนเพราะปืนในอำเภอ เฮ้ย พวกวิ่งไวอันตราย เฮ้ยไอพวก ซอมบี้ถือของมันอันตรายนะครับ อันตรายตรงที่ว่าหนึ่งคือมันจะทำ damage ต่อไอ้ในกั้นเราเนี่ยแรงขึ้น อันตรายสองก็คือมันจะสามารถฆ่าผู้รอดชีวิตของเราได้ก็คือเอามาทุบหัวนะครับแล้ว ผู้รอดชีวิตเราก็จะตายตายคาที่เลยครับผมซึ่งอันตรายมากเลยครับในส่วนนี้ ไม่ตายยากอย่างวะ โอเคจัดการได้ไวอยู่ เดี๋ยวต้องเริ่มตั้งไป11โอเคเราก็นี่ซ่อม1แล้วก็หาปืนเยอะๆเลยเพราะว่าโอกาสเจอปืนครึ่งหนึ่งเอาไปสัก10เอาไปสัก7พอแล้วก็หาคนเพิ่มอีก4ชั่วโมงเราก็ UMP 45โอ้ดีเลยเอามาแทนปืนพกเรา จะได้มีอะไรไปสาใส่แล้ว นี่โอ้หมาโอ้อันตรายพวกนี้ มาไวกัดไวพวกนี้อันตรายหมา ที่สำคัญพวกซอมบี้หมานะครับมันอันตรายตรงที่ว่าคนเราครับยิงไม่ถึง คือคิดได้ว่าหมามันสูงแค่นี้แต่คนเรายิงในระยะมุมอก กับไอ้มุมท้องกับมุมหัวไงมันเลยยิงหมาโดนยาก ก็ยิงไปซอมบี้อ้วนอันตรายกลางก่อน ปั๊บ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  ถ้าเกิดว่าให้ผมเรียนแบบเรื่องซอมบี้อันตรายก็สำหรับผมนะผมมองว่าซอมบี้อ้วน ถืออาวุธอันตราย รองลงมาก็เป็นซอมบี้อ้วน และรองลงมาก็เป็นซอมบี้ที่ถืออาวุธ แล้วก็ ถืออาวุธ รองลงมาก็เป็นซอมบี้ที่วิ่งไวแล้วก็เป็น ซอมบี้ที่ เป็นหมา แล้วก็เป็นซอมบี้ธรรมดาประมาณนี้สำหรับผมนะถ้าผมเรียงความน่ากลัวก็เป็นแบบนี้แหละ มีคนหาจากการหาของหนึ่งคนชีพหายแล้ว ไม่น่าเสียเวลากับหาปืนเลยขนาดโอกาสเจอต่ำ อ๋อซอมบี้นักข่าวไม่ no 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 เอ้ยตากล้องมาต้องตากล้อง no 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 โห เริ่มเยอะขึ้นแล้วไม่ได้แล้วไม่ได้แล้ว เริ่มอันตรายแล้วอันตรายแล้ว ป้าพวกหมาอันตรายมันคนเรายิงไม่ได้ แล้วก็อยู่เนี่ยที่ไม่มีคนด้วย เดี๋ยวช่วยเพื่อนก่อน ปั๊บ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 โอ้นี่มันคือที่5เองนะเนี่ยทำไมรู้สึกเริ่มตึงๆแล้ววะโอ้ไม่เป็นไรใกล้เช้าแล้ว โอเคโอ้เลือด80ขวัญเอ้ยขวัญมาเลือด80ยังรอดอยู่ยังรอดอยู่ยังรอดอยู่เลือด80ซ่อมไปสัก2วันนี้โอกาสเจอปืนตั้ง 50% เอาไปแล้วกัน เอาไป6มาหาเพื่อนๆอีก4เจอ คนหายตอนไปหาของโอ้พระเจ้าโอ้โหเราก็เล่นใช่ไหมเนี่ย ท่านผู้ชมครับคนหายตอนไปหาของโอ้โห สุดยอด ชิบหายแล้วกูคนเดียวอีกแล้ว ตายแน่ๆตายแน่หวัง ไอ้แจ็คตายแน่ตายแน่ไอ้แจ็คไอ้แจ็คตายแน่ตายแน่ไอ้แจ็ค โอ้เอ้ยมีลูกซองนี่หว่าเอ้ยเอามาให้กูนะมีลูกซองอ่ะอยากได้ เฮ้ยเริ่มตีเยอะแล้วชิบหายแล้ว แย่แล้วแย่แล้วไม่นะไม่นะ เฮ้ยรอดอยู่รอดอยู่รอดรอดตัวสุดท้าย โอเครอดนะครับผมโอ้โห เกือบไป <laughs> เกือบไปโอกาสเจอเอา อันนี้ วุฒเนี่ยถ้ามันจะเจอดึงอยู่เฉยๆมันก็เจอ ช็อตกันผู้รอดชีวิตอีก2คนโอ้นี่มัน สวรรค์ชัดๆผมว่าคืนนี้เราสบายแล้วล่ะคืนที่7ซะด้วยโห สุดยอด ปัง เสียงสุดยอด เสียงนี่แบบ เร้าใจจริงๆ ไม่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  ปัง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  รอดรอดเราต้องรอดด้วยกันทุกคน ลุงเจอรี่2แล้วก็ เจสัน2ตอนเช้าแล้วทุกคนเรารอดแล้วโอ้พระเจ้าช่วย โอกาสเจออาวุธต่ำโอเคไม่หาอาวุธวันนี้เราจะหาคนไม่หาอาวุธเราจะหาคนวันนี้ เจออีกสองอุ้ย อุ้ย เจออีกสองคนอุ้ย วันที่8มาโอ้โหสุดยอดนี่แหละครับ ป้อมปราการสุดแข็งของเรา ยิงปา ยิงไปยิงไปยิงไป เอิบเอิบเออ ยิงเข้าไปยิงเข้าไปพวกซอมบี้วิ่งมาเลย come on come on hit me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  like an animal yes like that โอ้โอ้เยอะเยอะใจเย็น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  โอ้โอ้ใจเย็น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  no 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 don't hit me don't hit me sorry อยู่แต่โจกโจกโจก ปับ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 ช้าแล้วเว้ยโอ้มาดิช้าแล้วไม่กลัวเว้ย โอ้ ยิ่งนานขึ้นรู้สึกซอมบี้ตัวอ้วนเริ่มเยอะขึ้นแล้วนะครับผมนี่ เรียกว่าอันตรายแล้วถ้าซอมบี้อ้วนเยอะอันตรายแล้วตอนนี้อันตรายมาก ไหนดูซิอัตราเจออาวุธต่ำมากโอเคเราไม่หาอาวุธวันนี้เราจะมาหาคนดีกว่า อ่ะสัก8แล้ว3ชั่วโมงหาอาวุธเล่นๆเผื่อโชคดีเจออ่ะไม่เจอไม่เป็นไรไม่ได้หวัง เพราะว่าไอ้แต้มหาอาวุธเมื่อกี้มันต่ำแสดงว่า อัตราการเจอก็น่าจะต่ำแบบต่ำมากอยู่แล้วเราไม่ควรเสียเวลาอุ้ยมี sniper สวย สวย โอ้มันที่9เองคนก็เยอะแล้วครับทุกคนดูสิ สบายสบาย เฮ้ยมันแฝด ทุกคน มันกลุ่มป้อมแฝดเนี่ยว่ะทุกคนดูสิ มีลุงเจสันสอง เอ้ย ลุงจอนสอนแล้วก็ ลุงจอนสอนแล้วก็ไอ้ เจสัน3คน <laughs> เอ้า เรา นี่เรากินเสร็จแล้วเนี่ยสุดยอดเลย กินเสร็จแล้วกับป้อมสีเหลืองไปแค่2โอ้โห ชิลจริงๆนะคนเต็ม7คนแล้วโอเคเราซ่อมแล้วก็หาอาวุธเลยทุกคน หาอาวุธ11ชั่วโมง ขอเจอ คนหายตอนหายไป1คน แต่ก็เจอเรื่อยแม่ เลื่อยไฟฟ้า ใครหายอ๋อลุงจอเบอร์3หาย พวกแกพวกซอมบี้อยากกินลุงจอนฉัน ปาปาปาไป ปาปาไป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  นี่อย่างนี้นี่ เยอะละเยอะละเยอะละมาดิมาดิ เยอะละเยอะละเยอะละ นอนนอน โอ้โห สุดยอดจริงครับท่านผู้ชม ซ่อมสักหนึ่งคนหายหาไปสัก7อาวุธอีก4ชั่วโมง โอเคเจอเพื่อชีวิตก็ไม่เป็นไร ดีกว่าไม่เจออะไรเลยโอเค ตอนนี้ก็คือที่11แล้วนะครับผมมา ก็รอคืนนี้ไปหรือเปล่า เฮ้ยเริ่มมีซอมบี้แปลกๆมาแล้วพวกซอมบี้นักโทษ แสดงว่ามีรถนักโทษมันล้มแถวนี้แน่ๆเลยแถวฟาร์มของเรา เฮ้ยนี่ซอมบี้เดอะแฟตแหม no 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 ไม่ดีไม่ดีไม่ดี ปรับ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  โอ้เยอะเยอะนี่หัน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  เยอะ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 ไปแล้วเยอะไปแล้วน่า จบคืนที่11อยากแบบ easy easy ครับผมมา โอเคอู้วันนี้ก็เจอวุธสูงนี่นะเราซ่อมไปสักหนึ่งแล้วก็หาไว้หมดเลย ขอเจอวุธดีๆ semi off shotgun ลูกซองแฝด อ่ะโอเคผมคิดว่าเราพอแค่นี้ก่อนสำหรับ part ที่1ก็ถ้าเกิดว่าชอบนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับผม สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับจุ๊บๆทุกคน